ชีวิตล่าสุดคุณหว่องวิสุทธิ์หายไปกว่า ยี่สิบ ปี คนจำหน้าได้ ต้องบอกเลยนะคะว่าเอกลักษณ์เฉพาะที่หลายคนต้องรู้จักกัน ยังคงครองใจคนดูเหมือนเดิมในวัยเกษียณ เจ็ด ปีแล้วก็ตามนะคะ แถมบุคลิกท่าทางเลียนแบบกันอย่างมากมาย เจ้าตัวไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่กลับให้แง่คิดว่าหากจะโด่งดังท้ายที่สุดการหาตัวเองให้เจอเป็นตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จอยู่ได้อย่างยาวนานค่ะ คุณหว่องพิสุทธิ์กล่าวว่าการที่มีคนเลียนแบบบุคลิกของเขาวลีต่างๆของเขาถือว่าเป็นเส้นทางหลายคนเองที่เคยเลียนแบบโด่งดังก็มีต้องเข้าใจว่าอายุของคนที่เลียนแบบอยู่ได้ไม่ยาวการเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดโดยเฉพาะคนที่จัดรายการนอกจากเนื้อหาคนดูก็อยากดูความเป็นตัวเองถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ไม่ดูจะมาดูคนที่เลียนแบบทำไมที่สำคัญพระเจ้าส่งพรสวรรค์ให้แต่ละคนมาไม่เหมือนกันค่ะกับล่าสุดนี้นะคะเราก็เก็บภาพของคุณหน่องมาฝากกันด้วยหลายคนเองก็คงจะคิดถึงนะคะด้วยความที่เจ้าตัวนั้นอยู่กับวงการมานานจริงๆแล้วค่ะทางทีมงานก็เก็บภาพมาฝากกันยังคงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ